ชีวิตเหมือนกัน วันนี้ท่านกำลังหลงระเริงและก็เที่ยวอยู่หรือเปล่า ระวังผลสุดท้าย จะสอบไม่ผ่านนะ สมบัติที่มีอยู่ไม่ต้องบอกหรอกว่ามันคืนได้ไม่ได้ มันก็ไปได้อยู่แล้ว เพราะสุดท้าย ตัวอย่างก็เห็นทุกครั้ง เหมือนศาลาหลังเนี้ย คนที่จากไปจากศาลาหลังนี้เยอะมากเลย เปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันออก จริงไหม ยังไม่พออีกแล้วกับหลักฐาน ยังไม่พออีกแล้วกับตัวอย่าง จริงไหม ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะ <coughs> นี่แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนทุกอย่าง เริ่มต้นสวันนี้ทำความดีเสีย ทำง่ายมาก แค่ใจมันดีแล้วทุกอย่างมันจะดีหมด แต่ถ้าใจมันเสียเมื่อไหร่ทุกอย่างจะเสียหมด ไม่ต้องหันไปให้ใครดีก่อนหรอก เราเนี่ยแหละดีก่อน ครอบครัวที่ทะเลาะกันส่วนใหญ่มันจะให้คนอื่นเขาดีก่อน ทำไมของดีเราไม่รับก่อนอ่ะ ถ้าภรรยามันดีกับเราเราจะดีกับเขา ถ้าสามีดีกับเราเราจะดีกับเขา เห็นไหม ทำไมต้องให้เขาดีก่อนอ่ะ เราดีก่อนเลย ขนาดอาหารดีๆเรายังกินก่อนอ่ะ อยากกินก่อนอ่ะ ของดีๆอยากได้ก่อนไม่ใช่เหรอ ทำไมใจดีๆทำไมไม่อยากทำก่อน